ตื่นมายืนมาเตียวเคาะมาเกี่ยวมากินเคาะมาคืนมาหันมาวันมาหูเคาะมาอู้มาจาเคาะนานาตัวกา ข้อจังมาจนกันข้อใหญ่เป็นถ้อยข้อน้อยเป็นความหึงตกไปตามเส้นใหม่หึงไหลไปตามเส้นใดหึงตกไปตามพระพุทธดงสงัดตกไปตามพระพัดดงมือเสาติพระเจ้าบ่ไว้ศาสนาสิบปีจะได้มาเต้าเก้าสิบปีจะได้มาใจสภาพป่าประเคาะเจ้าตังสี่ตังแปดอันพัดเตียวแหวดไปมา ในทวาทัตถะสิบสองราศีต้นว่าพระอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ราหูเกตนวขัตตังเกานักขัตฤกษ์เจ้าสาวเจ็ดตัวนับหมายตัวใดมาถูกอัคระจตาจันจนจันไปถูกลักฮือกลับกลายเป็นโสมาจกตัวใดกลับกลายเป็นโสมาจกแล้วก็น้อมนำมายังจกปีจกเดือนจกวันจกยามอายุปี อายุเดือนอายุวันอายุยามอยู่ก็ฮือมีใจไปก็ฮือมีจกลาปะแป้กระซึกสะถูหมู่มานแป้ผีไปบนแบกคนไปลุ่มพรใดอันประเสริฐยิ่งกว่าเมืองสวรรค์ฮือได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเหมือนว่าอยู่ ก็หืออยู่จุ่มเนี่ยเย็นใจมันมาจักไปตั้งไตเตียวเมืองมันตกวันออกของไตหนเหนือหือเป็นตีฮักตีหมแก่คนและเทวดาเหม็นจะกินอย่าได้ผานเหม็นจักตาน อย่าได้เสียงนั้นจุงจะมีแต่งแต่ดีๆขออาราธนาอัญเชิญสภาพป่าประเคาะเจ้าตั้งหลายจุงเสด็จลีลากระพาจากปราสาทแก้ววิมานคำลงมาหับเอาเครื่องขีญาบรรณาการมีตั้งเครื่องแกงส้มแกงหวานเป่าตันกล้วยอ้อยในที่คากาละวันนี้ยามนี้และเสด็จขึ้นสู่ปราสาทแก้ววิมานคำแห่งตนนั้นจุงจะมีตั้งแต่ดีๆจะญาสิทธิทนังละพังสุธี ภะกยังสุขังพรังสิริอายุจวันโนโภคังวุติจยัสวาสตวสาจะอายุปวสิทธิภวันตุเต โอมสิทธิการะครูบาอาจารย์ภาพเงาพระพุทธเจ้าปะแปะพญามารธรรมาทินาตาน <coughs> นาวิเศษกันนากันเนคำปุญจากเขสาวกปาละมียันจำละสภาพพระเพศพุทธาโพโลกคือพ้นจากโศกโศกาโศกโศกีอสุราสุรีกุมพันดากุมพันดีกันทปากันทปีกุรุนากุรุธรรมนุสามนุสีวรปิอัฏฐลาวิสเกสกาวจระภูมาโสรสะจักเอโพธิลุขเจติญะสัพปัญญูองอาจมีอำนาจขจัดยำยีติภติสปะอุบัติตั้งหลายสูอย่าได้มาไกลปิ่นดังไก่เยงตายโอมถุเลถุเลสัวหาย สักกะตัวพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังเหตังเตวมนุสานังพุทธเตเจนะโสทินานะสันตุปัตตวาสเปตุขาอุปสเมนตุเตสักกะตัวธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังเหตังเตวมนุสานังธรรมเตเจนะโสทินานะสันตุปัตตวาสเปพยาอุปสเมนตุเตสักกะตัวสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุเนยังปะโหเนยังสังฆเตเจนะโสทินานะสันตุปัตตวาสเปโรคะอุปสเมนตุเต อิติปิโสอิเสเสอิพุทธานาเมอิพุทธโสตังปิติอิวิปัสสะกันหะเนหะสัวหายเทก